สองสองนะสองสาม
ซันหนึ่งลังแพรวหนึ่งลัง
ค่ะ
เล่นนักดนตรีหนึ่งลังใช่ไหม
เอาเบอร์กัน ฮะ ไห่ลั่นก็ได้แต่บอกว่าต้องร่วมตัวกันเย็บฉัน
สวัสดีทุกท่านนะคะ
อะไรนะ
ไห่ลั่นแต่ว่าหาคนที่ต้องร่วมกันเย็บฉัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ปวดเปียกแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วันนี้ไม่มีการแสดงจากบอสใดๆเพราะว่าจะนั่งชม การส่ง
อัดช่างละไปนอกค่ะบอเดอร์
อากาศ หาทุ่มที่ออกเมื่อก่อนเพราะว่าเมื่ออื่นสิไปไทยเอ็มวีเห็นลูกแล้วเข้า ก็ดูแลกันเอา
เอจ้ะ
ดูเลย
ได้สิเพื่อนกับเพื่อนไป
เพจบอส
ได้ยินไหม
ได้แห้งได้แห้ง
อันศิลดา
เพราะว่านักดนตรีคนสิซ้อมได้มืออื่นนี่บอกไปสักวันที่อันนี้ไปบวชหัวเพื่อนเด้อ
แม่บอกว่าแม่จะทำก้อนดูแลกันเอา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้ยบอกว่าแม่ให้ดูแลเอาละให้ดูแลกันเอา
วัด วัด
น้องฟังพี่นะ อย่าไปเลือกไอ้พวกเฮียนี่เลย
บรรลุละหาเมามากผู้ชายติดเนี่ย
แม่มันใจชิบหายเลยใส่ผู้ใส่ความสติไม่เห็นอุ่นหลวยอยู่
จะแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะคะทั้งทายคุณนิดคุณรุ่งรัตน์คุณนงรักคุณรัต
เอา บอสบอกสบายสบาย ถ้าอยากมาใจมากเลย
คุณนัท และช่อสกลพร
ว่าเมื่อก็ได้เอาเพลงไหนแค้น
คุณปาริตานะ
ป้าป้าว่าดื่มกันได้กันป้า
เรียกภาษาพอ
เอาแบบนี้ล่ะเอาแบบตีกลองใส่กันเลยล่ะ
เตยวรัญญา
เรียกภาษานอกกันโอเค
คุณนกอินทร
ไอ้เห็นหน้าจืดที่อะไรวะ
ี คุณกุลนัท น้องจำปัดก็มาเล่นนะคะแล้วก็
ว่าได้เฮียน นะคือว่าได้คือแต่ไหน
โอ้ย วิ่งเป่าลูกโป่งแบบนี้
เลย
นั่งเศร้าเป็นผู้ซอย
คิดเห็นไหน
กล้องสดสดเด้
อีเพิ่มอีเป่าลูกโป่งจะนานเลยเท่าเดี๋ยวนี้
สวัสดีพี่อ้วนคุณ มัทนานะคะ
เอาเอาโอเคโอเคโอเค
อธิบายพร้อมหรือยังครับ
ว่าเป็นว่ากันว่า
วันนี้จะมีแต่นักร้องนะคะทำการแสดง พระเอกก็ ซาวไปแล้วซ้อมไปแล้วนะคะ
เออพนักเจ้าเจ้านายเพิ่นสาม
เขาจะไม่ได้ขึ้นเวทีเด้อพี่น้องเด้อบอสเด้อบอสทั้งสองบอสไม่ขึ้นเวทีนะไม่อ่านขึ้นอยู่
ไปกับเส้นไหนบ้าง
อ่าพี่หมีบ
เมื่อเปิดยับเลยกันเลยูภาษาที่ไหนซื่อ
ม แล้วก็พี่แหม่มนะคะขึ้นเวทีอยู่แบบมินิมินิมื่อนี้ บอสจะเป็นผู้ชมบอสบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อคือถามมาว่าบอสคือบ่ขึ้นมื่อนี้
สี่ไร่โอเคไหม
บอสเพจพี่พี่
โอเค หาของแซ่บเลย
เออไม่นะบอกไง
รู้จะเป็นหอใช่ไหมครับ แม่มาของเป้ให้ คุยแค่นี้
ให้เอก
อะไรพระเอกอยู่นี่เนาะ ลูกสาวถึงไหวไหวมากเลย ของเต้ออกไปไปเหม็นเต้เต้ออกไปข้างนอก
ว่าที่เธอเหม็นว่ามันกินแบบของเตะ
จำปัดก็มาเล่น
เป็น เป็นมาก
กินดี
ขึ้นไหมร้องไหมร้องไหม
ทำไมไม่กินกุยกุยอามามาเรื่อยๆเพราะมันเหมือนหมา อันโลกพอมาก
โอ้ยเสียเนี่ย
โอ้ย
โอ้
มันอ่อนเว้ย
นี่ล่ะคอมเมนต์ทั้งบ้านกันเลยว่าข่อยเอาปีฮอตซี่พูดอยากคายสัตว์เบิ่งพฤติกรรมหล่อนแน่
โอเค
เอา วันนี้ฉันน่ะเอฟซีก็ถามเขาบอกว่าเนเน่ใช้คำหยาบให้เยอะหน่อยมันดูไม่ดีคุณว่า อยากให้เนเน่ใช้คำหยาบกว่านี้พะนะ
มันก็เป็นเขาเอ่ยว่าเป็นสีสันไปละ
อาจารย์ดนตรีนะคะ
อ่าเล็กๆน้อยๆปะปนกันไปเนาะหยาบแน่ผู้ดีแน่กันธรรมดาล่ะ
เออ เมียนอ้าวพี่น้องอันมูซีกำลังเอาโทรศัพท์ไล่ตอนนี้ก็ได้ก็แซ่ซอยกันเพจพีพีมิวสิกออฟฟิเชียลนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ดันเพจเรามาซอยกันสักก่อน
เบื้องหลังอีหลีเด้นี่
เมียน
อันนี้เบื้องหลัง
หลังข้างหลังแน่
เมื่อกี้นี้เจ้าว่าไปเงียบหายไปก็คือ
บอสเตรียมตัวเดินทางไปถ่ายเอ็มวีน้องนาริตะนะคะพรุ่งนี้นะคะ
ซ้อมเพลงแล้วก็ถ่ายโปสเตอร์
มันนี่ก็จะเป็น
ผู้ใดก็ได้เอากระจกหันหน้ามันออกไปทางอื่น
ความสามารถของ นักร้องในทีมงานเราก่อนนะคะ พอบอลแล้วสิเดินทางนะคะประมาณหาทุ่มจะสิเดินทางไปกรุงเทพ
เนี่ยมันก็เลยสิอ่ำเจ้าของ
เอาเหม็นอีกแล้ว ทีละหอมบอ
บู๊ยไฟไหม
หอมไป เขาก็ไหวเราเด้ เงียบเหม็นชอบตามเมื่อวัน
ต้องไลฟ์สดนะคะ
เตะ เงื้อเตะเงื้อ
โอ้ย งู ไม่ได้
ลองเพลงอย่างไรจ๊ะ
จะเพลงนะแม่
ไม่อย่างวะ
เดี๋ยวคือกัน
เพลงอย่างอยากฟังเพลงอย่างเนาะ อยากฟังเพลงอย่างไรลูก
เออ
แท่งข้างหลังแท่งข้างหลัง
โอ้ยนี่เนี่ย
เอาเพลงยัง
มันสูง
เอาเป็นนักร้องดีไหน
ไว้อายเด้อ
เอาเพลงนี้อะไร
อ่ะ
เพลงนี้อะไร
นักดนตรีว่าท่านแก่
แกไหมที่รัก
บอ
ผู้ใดเรียนว่าได้ถือจูบปาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดด้วยนะคะ
นี่พี่มักแบบพี่มักโป๊ะแบบนี้
จะได้
เออ
กูเอาจะแค่
ชมความสามารถของนักร้องในวงนะคะวันนี้บอสจะไม่ขึ้นเวทีนะคะ
นอนหลับ
วันนี้โต๊ะกูเกิดขึ้นตลอดนะ
จะนั่งชมทุกคนทำ การแสดงนะคะ
สาวหมอลำคือน้องมีไหมกอดกันอุ้ย สาวผู้นี้
เบยลูกคอ
สาวผู้นี้ เอาน้องนี่เด้อ
คิดว่าเราเสียงอีสาน
เห็นยังไงน้องพี่
ลูกแต่เราเสียงอีสานเนี่ย
สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านนะคะ
ยังจืดเลย
แชร์แล้วค่ะคุณจิตานุขอบคุณค่ะ
แล้วก็เลย กับยัง
คุณ
อัน
อีกตัว
สงกรานต์คุณตาย
ท่อนไว้ไปไหน ส่วนนอนส่วนนอน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินกันได้
สนุกสนานนะคะ
หิว ตอนเขียนอยู่ไปมาหิวต้องตอนเขียนอยู่ไปมาลงมาเสีย ไปต้องหิว
เยอะเยอะ
ต้องหิว ถือขี้มาเลยจูเอาไป เดี๋ยวไปย่างหาขี้ได้ไหม ขึ้นมาจาก
แม่แม่ยังไปใกล้หลาย
เป็นอย่าง
ควรรู้จักเอา
อุ้ยมึงหนาเบี้ยแต่ควรถูกได้
มึงเป็นเป็นจังสิมึงก็ได้กินดอก
น่าจะถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะ
ลูกที่ไม่นั่งนั่งเบิ่งอยู่
แม่แม่
ติด
แม่
ก็ก็คือยังเราคือติดติดบนอาจารย์นักดนตรีพันหนึ่งเลยครับ
แม่ พลันพลันยาวทั้งสองมือเบส
อันให้พี่ถามอีหลีมุตโตจำงาบักไส้แว่นได้บ่นั่น เมื่อนั้นยูเซ่เป็นมันขอไล่ผู้ไหนมันขอไอจีผู้ไหน บอกพี่มาเมื่อกีตาร์เมื่อเบียดเป็นบอแม่นบอโอ้ยยี่ขี่ขาเอ้ย
แม่แม่เลิกกันยังไม่พลันยา
นี่ถ้ากูมาซื้อมันกับว่าหัวบ่รู้
กันยังไม่พลันยา
ผู้ใดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
อีบูไปขอไอจีเมื่อเบส
โอ้
ให้เหตุผลมาเมา
เออ
แต่สุดท้ายแล้วถึงอีไม่บังคับ
โอ้ว่า อีไม้มันติดติดบนเพราะ
ปีปีไก่ก็จะมาพึ่งกองปีนี้มาพึ่งเบรกดิลูก
ก็มีสิทธิ์เดเลติ
โอ้โหโอ้มาแล้วมาแล้ว คนโอ้
บ่มีสิทธิ์เอามือแล้วถามมาให้แม่ถามมาการลูกมันเป็นอย่างนั้นดนตรี
คนมามือเบสบ่เนี่ย
เออ
มึงมึงสิมักสุรุ่นเลยติ
เออ
แม่หนูจะเป็นรุ่นซีเข็ดนะ
มึงอย่าลืมนะว่าเขาตีกลองได้เขาก็ตีปากมึงเลยที่กัน โอ้ยไล่สดอยู่นี่ลืมข้าว
เอาขึ้นขึ้นขี้ให้แน่แล้วลองให้ลองให้แอดมินเพิ่นกระชุกกระช่วยหน่อยได้ไหม
เอา
หิวต้องตอนหิวต้องตอนต้อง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 ตอนหิวต้องตอนเขียนอยู่ไปมาอยู่ต้องตอนเขียนอยู่ไปมาลงมาเสีย ไปก็ต้องหิว
แม่แม่แม่
ต้องหิว
เซ็กซี่
ต้องหิว มา นั่นน่ะจะบุกกันสีสิบเพสีสาแก่ใส่ ใส่ แก้ว เฮีย เฮีย ดีใจ
เอา
นั่งอยู่แต่มาใส่ ซ้ำนี่ล่ะที่ลูก
สนุกสนานนะคะ
มาถึงมาถึงห่างตอนนี้มีไผแน่ทีมงานเฮา
เดี๋ยววันนี้จะเป็นนักร้องโชว์ความสามารถนะคะ
อ่ะ ทีมงานนะคะมื่อนี้แม่เข้าเจ้าเปิดโอกาสภาคลาย
เออ
เออพอแม่จะคนธรรมดาไม่ได้คนนักร้องตาบอดก็เอา ตัวสวัสดิ์
สวัสดีทุกท่านคุณกาลสินธุ์คุณศิรินดาคุณนายคุณวริศลานะคะ
มื่อนี้จะนำชม จับเป็นคู่ได้มื่อนี้
เป็นคู่
จะเป็นคู่
ไอ้ที่คู่ไผ่ก็รอชม
สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะนาริตาไลฟ์หนึ่งร้อยบาทนะ
อาพี่
เอานี้ซะนี่
คะ
เอานี้เอานี้เอานี้
พี่พี่พงษ์พี่พงษ์
ไอ้พง
ไอ้พงษ์
ไอ้พงไอ้บอยมาเอานี่ให้น้องแม่
นี่เอาอย่างนี้แน่ ไม่ได้ไปเฮ็ดโดดเพื่อนเพื่อนบอกว่าจอยจอยหรอก แค่ที่น่าขึ้นไปอย่างนั้น
ไปเต้นอาหารกันนะมาแม่จ่าตั้มย่าแม่สิมาจ่าตั้ม
เอาออกลูก
นี่ยังกระซ้างไอ้พงไอ้พงซะก่อน
เออ
ไอ้พงมาเอาออกให้น้องแม่
พ่อแม่
บอกแม่ใช้เลยมันออก
พ่อแม่
ไอ้มิ่งไอ้มิ่ง
ไอ้พงไอ้พงมาเอานี่ออกให้หลานแน่เออไอ้พง
เออ
เออ เมื่อได้ไปส่งกูอยู่สนามบินเนาะ บอกตั้งแต่วันนี้ได้ไปหอดทุกคน
ว่าที่นี่จะนอนแล้วก็เลยนอน
ว่ากับขับรถเพื่อนยังอันหนาว่าเมียอะไรก็ยิ้มนะ
แต่ผมว่าเป็นอย่างรถซุนคือหอดวันโม
ไปเลย
ไอ้พวกผมมีสิทธิ์ได้รับให้ คือที่วิ่ง
สวัสดีแม่แพรวพระเอกค่ะคุณตีนคุณปรางคุณนีน่าคุณคิดถึงคุณสมจิตนะคะฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วทุกท่านด้วยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยท่านนะคะ
ใช่คืออะไรเกี่ยวโน้ม
ใช่เกือบอะไรเจ็บด้วย เดี๋ยว
ใช่เกี่ยวอะไร
แค่ไหน
มันกลมว่าไงโน้มมันผ่าตัดใหม่
เออแค่ปันลองอยู่หรอมาแค่ปัน
นี่ไงแคมปัสมาแล้ว
ไม่อยู่ เออมันมาหลับผู้เดียวเราซื้อแค่ปัน
อีบุ๋มใส่สุดยังไง
แคมปัสมามาเล่นกับเอื่อยกับไอ กับน้องกับน้องเลย
รักทุกคนนะคะคุณย่าเล็กคุณยายคุณยายอ้วนคุณไพลิน
มันนี่มันหลอกตัวเนี่ยเขากุ้งก็จะ
ขอบคุณนะคะ
เออนี่แจ้งโตคือ นี่แม่กับไข่อีบุ๋มมึงใส่กับไข่อีอ่ะ
เอาเอา
แต่กับเอากับไข่
สองมาตรฐานนี่
เอาเองตัวแค่ สองมาตรฐานชิบหายเลย
เป็นศิลปินโอ้ย เราพวกหนาวว่ามานี้คือแค่ปันเอกไข่ การแต่งตัวนี่เห็นว่านี่เขาให้เกียรติสถาน
บอกอีหมูมันเรียกทำไม
ไปนี่ตัวไหน
อันอาจารย์เสียงดีๆแล้วมันจะรำคาญ
วันนี้ก็จะมีน้องแคมปัสร้องช่วยนะคะแล้วก็วินเนอร์พี่อันพี่แหมม
บ้านของที่ไหนลูกบ้าน
บูมพี่หมีน้องไม้นะคะแล้วก็ฮอสซี่
ของที่ไหน เพลงใด
นะคะ
บอสปุยโอเคไหม
ว่าให้ดีๆบอก
คนได้สินนั้น
คุณนายสีนั่นเดี๋ยวนี้
มาเขาจะไปนั่งเบื้องปัน
เออ
บอสไม่ได้ร้องนะคะวันนี้บอสเตรียมตัวเดินทางกลับกรุงเทพนะคะไปถ่ายเอ็มวีน้องนาริตานะคะ
การแต่งตัว
เสียแบบตกที่เลย
โอ๊ย ตายแล้วไม่ได้อันใคร
ว่ามันสิเสียบริสุทธิ์สมองเนี่ย
โอ้ยไปหารักษาแผลโรคแผลเข้า
ขออนุญาตมาร้องเพลงช้าๆกันแล้วกันนะครับ
น้องเจเล่ไม่ได้มาแล้วนะคะ
แถมหมาแถมหมา สวัสดีครับบ้านด้วยนะคะ
ดีใจวันดีด้วยนะครับผมที่จะลงรอเพลงมา
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะ
พบกับที่จะไลฟ์ก็ไลฟ์ อี พี หนึ่งนะ
หาก
โอ๊ย
ใจ แลคงได้ ผมบ่มีปัญญาสิพาเจ้าไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซ
ซื้ออะไร ซื้ออะไรมาคิดอะไรก็ไหล
ไอ้มันเพียงจังผู้บ่าวในเมืองตกแรงมากับมาใส่เจ
น้องจำปา น้องเจเล่ไม่ได้มาแล้วนะคะบอกโดยทั่วกันนะคะ
เจ้า ไอ้คง
บอสชี้แจงไปแล้วนะ
ของห่างกันยานมันบ่สู บ่สมเจ้าต้องลา
เราอยู่บ้าน
บอสแพ้ใส่ละ อันลุงคนบอกว่าทำไมบอสแพ้ไม่แต่งตัวเลยหน้าตาก็ไม่แต่งเลยโดนไฟหน้าเสีย
วาสนา
โอ๊ย
ก็คง
คนเมื่อไหร่ขึ้นเวที
มีแค่ใจ จากไปทางใด สิเอา ไอ้เสือปุ๋ยแค่มาน้องลาบอกมีปัญญาไปซื้อของหา รู้ส่วนแค่ข้าวกะเพราข้างทางอีแม่ก็พายางตลาด วันเสาร์ไอ้ที่รถหา พ่อแม่ให้กับหัวใจมีพร้อมให้เจ้า อยากได้อยากจะจังคอยสร้างสู่เอา ไอ้ยันแต่เจ้าสิบ่กับผู้ชาย บ้านบ้าน
วันที่สองเดี๋ยวจะเปิดอ่าอ่ากลุ่มปิดอยู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบอสแจ้งก่อนนะคะ
สวัสดีทุกท่าน ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม ยูทูบกับบ้านก่อนเลย ขอบคุณบอลแฮมนะครับ สวัสดีพี่ๆทีมไลฟ์ด้วยนะครับผมจันครับ
ผู้ใดมั่วผู้ใดอันนี้ บอกอย่างเดียวเด้อนุซี่บอกไว้ก่อนนะคะนุซี่บล็อกออกหมดเลยนะคะ ผู้ใดเมนบอสร้างสรรค์นะคะ
อ่ะฟังกันนะ วาสนา ก็คงสิบ่ได้พอไทย มีแค่ใจ จากไปทางใด
อันนี้
สิเอา
บอสนะคะนี่เพื่อนนั่งขางกันนี่เห็นบอสพี่น้อง
ไอ้ใส่เสื้อปุ๋ยแทนมาน้องลาบอกมีปัญญาไปซื้อของหา รู้ส่วนแค่ข้าวกะเพราข้างทางอีแม่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์ไอ้ก็รอหา พ่อแม่ให้
เมื่อบอลหัวเราะ
กับหัวใจมีพร้อมให้เจ้า
ใช่ล่ะ เลยบอกไปแล้ว
อยากได้
บอกไปแล้ว
จังไปสร้างสู่เอา ไอ้ยันแต่เจ้า สิบ่
บอกแล้ว
กับผู้ชายวันบา
เลย
ไอ้ใจเสือปุ๋ยแทนมาน้องลาบอกมีปัญญาไปซื้อของหา โอ้ส่วนแค่ข้าวกะเพราข้างทางอีแม่ก็พายางตลาดนัดวันเสาร์ ไอ้ที่ร้องไห้โอ้พ่อแม่ให้กับหัวใจที่พร้อมให้เจ้า
ฉันบอกไปแล้ว
อยากได้เอียงก็จังไปสร้างสู่เขา ไอ้อยากแต่เจ้าสิบ่ฮักกับผู้ชายบางบาง ไอ้อยากแต่เจ้าสิบ่ฮักกับผู้ชาย บางบาง
สวัสดีทุกท่านฝากซื้อกลุ่มปิดด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมโอ้ยเมาแล้วเลย อย่างนี้มาบอลสีนี้เป็นซ่าเมื่อกี้โอ้ยดีใจ
แม่แล้ว
ดีใจมากๆเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เอาแม่
นักร้องวันนี้นะคะ
อันพี่น้องได้ไรสดถามขอมาหลายว่าน้องเจเล่ไปไหนเนี่ยสั่นค่ะอ่าเดี๋ยวจะบอกพี่น้องเข้าว่าน้องเจเล่ก็คือยังติดเรียนเคลียร์เรื่องเรียนให้หมดแล้วขอใจตรงกันเนาะนะครับน้องเจเล่ก็คือน้องเจเล่ติดเรียนเคลียร์เรื่องเรียนหมดทั้งแล้วอาจจะเป็นรอดอหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นที่เคลียร์ตัวเองยังไม่เสร็จทางหัวหน้าผู้นำทีมงานก็เลยว่าให้เคลียร์ให้เสร็จก่อนเอาให้แม่เขาเอาเพื่อนถามเขามาหลายลูกกัน
เออ
ตอบตอบให้มันแล้ว
ถามดูต่อดูตอบเท่านั้นแล้วปีนี้น้องเจเล่ได้ไปบ่บ่ได้ไปจ้าจบเท่านั้นเนาะเออน้องบ่ได้ไปนั่งปีฤดูกาลนี้
แม่แม่ แม่แล้ว
ค่ะกะอนาคตต่อไปจะค่อยว่ากัน
แม่แม่
เหตุผลอะไรยังไงนะคะเบื้องต้นก็คือการการเรียนที่น้องยังบ่ได้จบ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือฤดูกาลนี้น้องเจเล่ไม่ได้ไปด้วยโอเคนะคะ
แม่ โอเคครับเอาคู่ไหนคู่แรก
ขอชี้แจงแล้วนะคะ
คู่เฮ้าดิเอามาเอาไงดิ
ตาม
ตามสคริปต์ตัวมันมาจากไหน
ตามสคริปต์ทรง
ไป
ของพี่มีนันทิดาก็เป็นบอก
มาแม่ผู้ใดส่งก่อน
พี่หมีนันทิดาส่งก่อนมูส่งก่อน
มีนันทิดา
อ่ะพี่หมีก่อน
คู่กับไผ บักลาครับบักลาครับบักลาครับผู้เอ้ยลาเวนสิกลับไปหาเด้อ
มาแล้ว
คือสิได้ฉายาใหม่แล้วล่ะพี่มีนันทิดาวกาข่าวมาสีป่ะ
เออ
ส่งเลยบ่
ส่งต่อให้กับพี่หมีนันทิดาแล้วก็คุณปุ๊กวทันยูค่ะ
สวัสดีครั
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บ
สวัสดีพี่หมีน้องบูมด้วยนะคะ
เจอครับพบกับเอ่อ
ผู้ใดเม่นผู้ใดเม่นปัญญาอ่อนคอยคอยบอกเลยนะคะ
มือนี้ขอเป็นบักลาทุกคนเด้อเลยเด้อ เอิ้นแม่กับไปได้เพิ่นเครียดซุมื้อนี้
อ่าใครเม้นแบบตาสีตาสามา
ขอเป็นตัวละครลำนี้เป็นแรกนะครับฝากหลานมาใส่เด้อ
ลูซี่บล็อกอย่างเดียวนะคะไม่ต้องห่วง อ่าแอนเบียร์เข้ามานะคะ
ดึก เดือน เดือน บ่แจ้ง บ่มีแสงที่สว่าง เมื่อเธอร่ำไห้ ในใจ น้องสองบ่มี และจังในชาตินี้ไอ้นั้น แต่เธอหลาย สาธุเด้อ
ใครไม่อยากโดนบล็อกกรุณาเม้นแบบมีมารยาทนะคะทุกท่านค่ะ
ชาติมา มีใจ หากมีใจ
เม้นว่ามีมารยาทข่อยบอกเด้อจ้า
สาเด้อ น้อง
บอสแจ้งตั้งแต่ไลฟ์ตอนกลางวันแล้วนะคะว่าน้องเจเล่ไม่ได้ไปกับวงนะคะ
สวัสดีพี่น้องทางในสดทุกคนทุกคนนะ ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใจดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังอีกคนนั้นที่คือเขาจำในความหวัง หวังที่อยู่คือเธอชาตินี้เจ้าก็หักอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเธอสายตา ไม่บอกเคยหาเจอรู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว เลี้ยวอ่านมองแต่ว่าคุณไหนไปไว้หากยังเมื่อมองไปเคยใจเดียวกันเล่นที่ไหนที่บ่พอมีเขาเคยเป็นเมื่อผู้ฟังใจมันแค่ว่าใดแน่บ่มีเขาได้บ่ฟังใจมีความดีทั้งนี้เพื่อเจ้า ไม่เคยอยู่ในน้ำตา นานมาเจ็บนี้คืออายจังเท จังสิเหตุแนวใด จนถึงวันตายอยากเขานั้นรักเธอเจ้า บอกให้อายตั้งใจ หาใหม่ หาคนดีแน่ ไม่เลยอายบอกเคยลืมเธอมันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ เอาว่า ขอเก็บไว้ที่สุดในใจเก็บไว้เป็นหนึ่งในใจบ่มีใจแน่นอนสาธุอ่อนตามในที่จริงวิ่งพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงมีใจด้วยตรงกันกับมียาสีมันมีความสองอย่าง ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ สายตา เธอไม่หันมา มองมักอายหายบอกเป็นคู่มอง กราบวิงวอนเทพไทยเทวา ภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายได้เจอฮักกันเด้อฮักกันชั่วฟ้า คืนวัน ใจมันรำโอน ห่างหายนานใจหักแม่เจ้าหลายๆมาลืมได้ ใจเอ๋ยจนถึงวัน เจ็บยังทักเจ้านายชาตินี้เป็นไปบ่ได้ถ้าห้องต้องบ่มีหัวใจพี่ยังฟังทางไหมก็ให้ฮักต้องกันชาติไหม คือสุดความใจ บอก มาเจอ ระเบิดอาจารย์นักดนตรีลองคิดลองถือก็ที่ก็แดดเลยเอ้ย
ฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะคะป้าวัน
ไปลงมักหัวผู้ใดเนาะ
วันนี้ไลฟ์กล้องใหญ่นะคะ
เขาบอกเป็นตะมันแต่แก้ผ้ารอไปนะ
เอาธรรมดาเหรอแก้ผ้านอนหายหมอง
โอเคนะคะพี่น้อง ฝากอ่ากลุ่มปิดด้วยนะคะ รีบเข้านะคะ บัตรหนึ่งร้อยบาทที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชซี่ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ